เพื่อนๆอยากฐานะการเงินดีขึ้นทันตาเห็นไหม มานี่ขวัญเล่าวิถีเศรษฐีให้ฟัง ขวัญนะเจอเศรษฐีท่านหนึ่งค่ะที่เชียงใหม่ ท่านอยู่ที่เชียงใหม่ ขวัญชอบวิธีคิดของท่านมากเลย ขวัญก็เลยรู้เลยว่า วิธีคิดอย่างนี้นี่เองที่ทำให้เขามีฐานะการเงินที่แบบฟูฟูฟุ้งฟูฟ้า วิธีก็คือ เขาไม่เคยบ่นเรื่องเงินเลยค่ะเพื่อนๆ เขาไม่เคยบ่นเลยว่าของแพงข้าวของแพงก็ไม่เคยบ่นเลย เขามีแต่พูดขำๆ เศรษฐีท่านเนี้ยค่ะ แกชอบพูดติดตลกชอบพูดขำๆว่าโอ้ยผมเหรอเนี่ยบินไปเที่ยวต่างประเทศผมก็แค่ให้ทิป พนักงานบนเครื่องบินทิปไปทีนึง 4-5 หมื่นอะไรเงี้ยก็คือราคาค่าตั๋วนะคะเหมือนไปโรงแรมเหรอผมก็ให้ทิปคนในโรงแรมเขาไม่เคยคิดเลยว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเขาไม่เคยคิดเลยค่ะว่ามันคือแพงแพงแพงซึ่งพอเรามาเรียนรู้เรื่องการพัฒนาชีวิตเรื่องการพัฒนาสมองก็เลยรู้เลยจริงๆว่าหลักการนี้มันถูกต้องเพื่อนๆมีกี่ครั้งที่เวลาเราเห็นบิลมาเราบ่นเรื่องบิลเราบ่นเรื่องค่าใช้จ่ายเราบ่นเรื่องโน่นนี่นั่นยิ่งบ่นเพื่อนๆจำไว้เลยนะคะยิ่งจน <laughs> จำไว้เลยตอนที่ขวัญไปเข้าคอร์สขวัญไปเข้าคอร์สคอร์สหนึ่งนะคะกับโค้ชโจ้โค้ชตุ๊กตาที่แบบชื่อคอร์สว่า30วันอัศจรรย์เปลี่ยนชีวิต เขาก็แนะนำเลยค่ะคนที่ถังแตกนะขวัญไม่ได้ถึงขนาดถังแตกนะขวัญเข้าไปเข้าคอร์สเพราะขวัญอยากพัฒนาชีวิต ให้ขอบคุณบิลทุกบิลให้ขอบคุณบิลให้ขอบคุณให้ขอบคุณให้ขอบคุณขวัญก็แบบจริงเคยไหมอ่ะบ่นจังเลยไอ้นี่แพงไอ้โน่นแพงไอ้นั่นแพงยิ่งเพื่อนๆบ่นนะเพื่อนๆเพื่อนๆจำไว้เลยว่า เพื่อนๆจะมีแต่เรื่องไม่ดีเรื่องการเงินมาให้เพื่อนๆเคืองอะค่ะร้านขวัญร้านที่ขวัญทำสปาอยู่อะค่ะราคานวดค่อนข้างไม่ถูกเลยล่ะถ้าเทียบกับนวดไทยไม่ถูกแต่ว่าเทียบกับนวดของฝรั่งก็ราคาเท่าๆกัน เพื่อนๆไอ้ลูกค้าขวัญเข้ามาปั๊บว้าวถูกถูกถูกเพื่อนๆดูดิเราดึงดูดลูกค้ากลุ่มไหนมาเพราะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆอยากเป็นมหาเศรษฐีหรือว่าอยากมีการเงินที่คล่องกว่านี้ ลองหยุดบ่นเรื่องของแพงนะคะเริ่มลองหยุดบ่นหยุดบ่นค่าน้ำค่าไฟค่าโน่นนี่นั่นเพื่อนๆ สมมุติว่าเพื่อนๆต้องเป็นผู้ผลิตน้ำผลิตไฟเองอะเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ ขอบคุณ ขอบคุณสมมุติเพื่อนๆจะต้องเดินทางไปเมืองไทยแล้วก็ไม่ให้เพื่อนๆขึ้นเครื่องบินอะเพื่อนๆต้องไปสร้างเครื่องบินเองอะเท่าไหร่ เพื่อนๆขอบคุณ การสำนึกรู้คุณ ยิ่งจะทำให้เพื่อนๆมีความมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆด้านสัญลักษณ์ของการสำนึกรู้คุณคือการขอบคุณสัญลักษณ์ของการไม่สำนึกรู้คุณคือบ่น ง่ายๆง่ายๆสไตล์พาขวัญค่ะถึงแม้ว่าเพื่อนๆไปฟังแล้วมันอาจจะฟังก็เป็นศัพท์วิชาการหรูหราจริงๆมันแค่นี้แหละเพื่อนๆขอบคุณอะไรที่เราไม่ขอบคุณก็คือเราบ่นอะไรที่เราบ่นก็คือเราไม่สำนึกรู้คุณแค่นั้นแหละค่ะเพื่อนๆ ฝึกนะคะเชื่อขวัญดิว่ามันจะดีขึ้น30วัน60วัน90วันฝึกไปเลยค่ะเพื่อนๆฝึกให้จนกลายเป็นนิสัยให้จนกลายเป็นสันดานเลยค่ะเพื่อนๆชีวิตไม่ดีขึ้นให้เตะเลย พาขวัญค่ะ